<laughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เข้าสู่ช่องของ Gorroainor และพบกับผม Gorroainor เองครับ Gorroainor คนดีคนเดิมของเพื่อนๆ นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพื่อเพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และ พบกับคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์ไหนก็บอกนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมจะได้ทำให้ เอาละครับ มาสู่การเล่นเกมกันเลยครับ เอ้ย ดูสิ มันมีตัวใหม่เข้ามาด้วยเหรอพวกเรา ลัมเบอร์ก็ว่างั้น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อายาเตะก็ว่างั้นแหละ อายาเตะนะ เดี๋ยวนี้ไม่โกโกวาแล้วเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่มีแล้วครับโกโกวา ผมมีแต่ดาวกระจาย มันจะกระจายขนาดไหนฟะ มันจะมากระจายสู้ยอนได้ไหมเนี่ย สอนพระเจ้าไปแดก ยังไม่ทันเริ่มเกมมึงปากห้าวซะแล้วเหรอยอน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
ไอ้ โกโลไลเนอร์ นี่มึงเลือก ซานิดเข้ามาเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะของเขาดี
เหลืออีก10 วินาที
แต่จะดูในเกมว่ามึงจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย อีรินก็บอกอย่างนั้นแหละอีรินก็ว่า สรุป อีรินเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ใช่ไหมมันชื่ออีใช่ไหมอีริน คำไม่สุภาพอย่าพูด ลัมเบอร์ก็ว่าแหละ มีหน้าก็ว่าอีกคนหนึ่งอะฟอเรติโนลำจิ้มจ้วงแทง แล้วจะลำโดนไม่รู้หรือเปล่านะ เล่นอย่างนี้ก็เล่นเป็นไม่ใช่เหรออีรินเองค่ะ carry ตัวใหม่ชื่ออีริน เรียกอีมันไม่ถูกนะให้เรียกว่าหนูรินดีกว่าไหม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยอนก็ว่างั้นแหละ เอาละครับเพื่อนๆผมควรทำยังไง ลา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลิลาลิลา วันหนึ่งสนิทเดินเข้าป่า ฉันอยากจะเจอบับฟ้า
ระดมพล
บับฟ้ามีที่ไหนมันยังไม่ทันได้เกิดเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลัมเบอร์ก็บอกว่าฟ้ามันไม่มีฟ้ามันยังไม่เกิด แต่ซานิดมันก็บอกว่าเดินเข้าป่าแล้ว เจอบัฟฟ้าตัวหนึ่ง มันถามว่าฉันจะมีความสุขไหม แล้วมาหลอดก็เดินเข้ามา
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เดินมาเพื่อจะปาดไปไอ้ ปาดอะไรของมึงวะมาหลอดปาดไม่เห็นโดนเลย มาหลอดยังไม่ทันได้ปาดเลยมาหลอดปาดกับลัมเบอร์อยู่ และแล้วคุณจะทำยังไง
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เฮ้ยซานิปกติไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่เหรอ วันนี้ด้วยความรู้สึกว่าซานิดอารมณ์ดี มันเอาเวลาไปอารมณ์ดีตอนไหนว่าคนภาคเนี่ย
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ไม่รู้สิ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
วันหนึ่งซานิดเดินเข้าป่า ซานิดเจอคลิปป่าตีมันเข้าไป ไอ้ป่ามันจะเลิกฟาร์มได้ยังเนี่ย ใจเย็นๆมีหน้าผมมาแล้วผมมาแล้วมีหน้า ซานิดเดินเข้าป่า
ไม่ถอยกลับ
ซานิดทุบใส่ฟอร์เรน
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ฟอร์เรนตายหา
An ally has been defeated.
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ซานิดเดี๋ยวมึงเจอกูจ้วงทิ่มแทง เอาย้อนสอนพระเจ้าไปแดกซาลาเบอร์ไอ้มนุษย์หิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาด่าผมอย่างนั้นได้ไงอะลัมเบอร์ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ลัมเบอร์ก็ธรรมดา
An ally has been defeated.
ก็ว่างั้นแหละ
An enemy has been
จงสังเกตศัตรู
อีรินมาแล้วค่ะ
defeated.
ไม่แน่รู้จักหรือเปล่ากรงเล็บของหมาจิ้งจอกอะวู้วู้ฮ่าฮ่าตายซะ ซานิดกำลังไปช่วยทุกคนนะครับ คนภาค ซานิดมันใช้เสียงนี้เหรอ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำ
ไม่รู้สิครับ
ป้อม
มา
ตอนนี้อารมณ์ด
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ี อารมณ์ดีสุดๆเลยเว้
แยกส่วนไปซะ
ย แล้วฉันเจอตัวอะไรอีลินมาหลอดทุบเข้าให้นี่มาหลอด
Been defeated.
มาหลอดขอปาดทีหนึ่งนะไม่ได้ครับโกโกวา นี่แน่ เอากลับมาโกโกวาแล้วเหรอไฮยาเตะ มันไม่มีไฮยาเตะมันเป็นดาวกระจายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ลืมไปปาดาวกระจายปิ้วปิ้วปิ้วย้อนสอนพระเจ้าดินี่ดึงเขาทุบเขาให้เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวจะเข้าไปยังไงอ่ะหิวเหรอหิวเหรอซานิดหิวใช่ไหม
You have been defeated.
ขอโทษขอโทษ ฮ่าฮ่าซานิดมันเดินเข้าป่าแล้วมันก็ตาย สมน้ำหน้า พวกเรายืนดูซานิดตาย อ้าวทุกคนไม่คิดจะช่วยเลยเหรอไม่หมูนะครับ
ตามข้ามาเลย
ฝากไว้ก่อนย้อนเดี๋ยวเราเจอกัน วันหนึ่งสนิทเดินเข้าป่า เฮ้ยล่าสุดมึงยังไม่เข้าป่าเลยไม่ใช่เหรอ หมาจิ้งจอกขวดตายเลยนี่ดาวกระจายฟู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 
An ally has been defeated.
สานิทขอทุบนะทุบทีนึง อ่ะย้อนย้อนใจเย็นย้อนใจเย็นสานิทใจเย็นย้อนย้อนโอ้ยมีมาหลอดปาดด้วย ฮะ ทำได้แค่นี้เหรอ รู้จักหรือเปล่าสอนพระเจ้าแล้วฝนดาวตกอะฮะ โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยสอนพระเจ้าอะไรของมึงเนี่ยฝนดาวตกชัด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ๆวันหนึ่งซานิดเดินเข้าป่าเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแบบไม่รู้ครับไม่สนด้วยคนภาคไม่ให้เสียง ให้ซุ่มให้เสียงว่ามันทำอะไรลงไป ไม่รู้ครับซานิดเดินเข้าป่า
Defeated.
ซานิดเจอบัฟตัวหนึ่ง มันถามซานิดว่าจะฆ่ายอนได้ไหม
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ซานิดจึงตอบกลับไปว่าฆ่าไม่ได้ อ้าว พูดอย่างนั้นได้ไงเนี่ยฆ่าไม่ได้ได้ไงวะ ไม่รู้ข้ารู้แค่ว่าฆ่าไม่ได้เพราะมันไม่ง่ายเลย
ๆแยกส่วนไปซะ
อ้าวมึงตัดถอยอย่างนั้นเลยเหรอ ก็ใช่ดิ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
อย่างที่บอกแล้วแหละครับสอนพระเจ้าได้กินทุกอย่าง เอามาหลอดใจเย็นมาหลอดมาหลอดเอาดูดขอดูดหน่อยนี่ เอามาหลอดมาหลอดไปแล้วมาหลอดไปแล้วย้อน ซอยอย่างกับฝนตกอีริน ขอได้ปะอีริน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าเรียกฉันว่าอีรินต้องเรียกว่าน้องริน
An enemy has been defeated.
แต่ชื่อมึงก็บอกอยู่ว่าอีรินน่ะ เรียกน้องรินจะดูน่ารักกว่าเอ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีหน้าขอฟอเรนติโน่นะฟอเรนติโน่น่ะลำทิ่มท่วมแทงก็ทำอะไรไม่ได้ เอาละขอมังกรตัวนี้นะกูไม่ใช่มังกร
สังเกตศัตรูให้ดีๆ
กูคืองูดิน เอางูดินซะงั้น สนิทเดินเข้าป่าขอเคลียร์คลิปตัวน้อยนิด เอาตัวน้อยจริงนี่หว่าเราก็ต้องยอมรับอ่ะเราเป็นคลิปตัวน้อยขอป้อมด้วยนะครับ ขอป้อมด้วยได้หรือเปล่าเอาได้ป้อมด้วยเอา สนิทจะทำยังไง สนิทก็อยากจะเอาย้อน ขอละนะ
ถอย
ไอ้ปามขึ้นมาได้หรือยัง ใจเย็นๆ สนิทเดินเข้าป่าเอาย้อนรู้ว่าสนิทอยู่ตรงนี้เอาละครับทีนี้จะทำยังไงล่ะเอาสอนพระเจ้าไปแดกไม่ดันกูหนีซะถอยกูสักไกลเลย นี่แหละเขาหมั่นไส้ขอถ่ายทีนึงสอนพระเจ้าไปแดกมาหลอดมาช่วยแล้วย้อน
ข้าจะไม่ถอยกลับ แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
โอ้ยสนิทขอเดินเข้าป่าก่อนนะเอามึงเลิกเดินเข้าป่าสักทีได้ไหม
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เมื่อไหร่มึงจะช่วยเพื่อนได้เนี่ย เอาใจเย็นๆสิซานิดกำลังตีบัฟฟ้าอยู่ซานิดเดินเข้าป่า
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
แล้วเพื่อนก็บวกอยู่ข้างบน
แยกส่วนไปซะ
ซานิดกำลังจะไปช่วยแล้วมาหลอดขอดูดและผ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
าด มาหลอดแล้วนี่มาหลอดอย่าคิดจะหนีไปมาหลอดมาให้ฟันซะดีๆมาหลอด
Defeated.
ไอ้มาหลอด ไม่ได้ ดาวกระจายฟุ้งกระจุย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ยาเตะปล่อยดาวกระจายฟุ้งกระจุยเลยมองไม่เห็นฝุ่นมาหลอดตายละเอ้าหวานเจี๊ยบเอายอนพีมาหวานเจี๊ยบ เอาแล้วฝ่ายเราจะว่ายังไงล่ะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะ ซานิดกำลังออกของได้ไม่กี่ชิ้นเอง โอ้ยล่าสุดฟอร์เรนมันลำทิ่มจ้วงแทงกับป้อมไปแล้ว ฮ่าเห็นไหมล่ะสุดหล่ออย่างผมก็ทำได้งั้นล่ะ งั้นรู้จักสอนพระเจ้าหรือเปล่าล่ะหรือว่าหอกศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ใครโดนไหม ถอยก่อนนะครับลัมเบอร์ <coughs> ลัมเบอร์ก็ว่างั้นแหละ ถูกต้องตามที่ซานิดบอก ก็บอกแล้วไงว่าให้ถอยใจเย็นๆมีหน้า จะเข้าไปแล้วมีหน้าไม่รอหรอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าหอยอนสบายใจเฉิบเลยนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวไม่รอดแน่ยอน
จงสังเกตศัตรู
An enemy has been defeated.
ขอทีหนึ่งยอน ขอฟาดทีหนึ่งมาหลอดโดนมาขวางนี่ขอทีหนึ่งนี่ลำฟุ้งกระจายฟิวฟ้าวฟับฟับนี่ไม่ฟอร์เรนลำชิมจ้วงแทงเอาตายซะละเอาอดไบรท์ก็ไม่รอดโดน double kill
You have defeated
โกโกวาได้กินอีกแล้วดาวกระจายของฉันเอาเข้าไป เอ้า
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
สนิทได้ยังไงสนิทเดินเข้าป่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แล้วสนิทก็ทุบไบรท์ตายไปตอนไหนยังไม่รู้เลย อ้าวหวานเจี๊ยบเอาทีมเราก็พิมพ์กลับเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม
Your team has destroyed a tower.
สนิทคนใส
You have been defeated.
คนขอนแก่น เอายอดใจเอาใจเย็นเอาตายสละโดนลำทิ่มจ้วงแทงยังไม่ทันได้ตอบเลยว่าคนใสอ่ะ คนขอนแก่น ขอนแก่นบ้าบอคอแตกอะไรวะฮะ เสียงนั้นมันคนใต้ไม่ใช่เหรอคนขอนแก่น คนใสขอนแก่นก็บอกว่าขอนแก่น มันบอกว่ามันเป็นคนของแก่น แมนบอยอีแม่ อีแม่มันป้ามึงเด็กคนใส คนเจียงใหม่เจ้าอ๋อเจียงใหม่เหรอโอ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
้ เจียงใหม่รุนแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ย คนใสคนขอนแก่น โอ้ยก็บอกไปแล้วคนของแก่นคนใส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ้าเป็นคนใส คนตาย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
คนตายไหน คนตายห่าน่ะรู้จักก็เปล่าตายห่า
Destroyed.
เอาตบมุกไม่ออกละสิมึงฮะ เอาตรงกลางมีประเด็นแล้วจะทำยังไงล่ะครับเอาซานิดช่วยหน่อยวันหนึ่งซานิดเดินเข้าป่าเอาเข้าป่าจริงด้วยเอาป่าหญ้าด้วยเอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้ยะเตะ ลำดาวกระจายฟุ้งฟางฟิงเชงช้างเวงวังตังเต็ง เอาตายครับฟอเรติโนลำจิ้งจ้วมแทงยังไม่ทันไรโดนผ่านตายซะละ เอา
ๆนั้นจะนำมา
งานนี้ หมาในใจเย็นหมาใน หมาในบ้านป้ามึงสิ
Destroyed a tower.
เอาพูดผิดตรงไหนขอตีป้อมหน่อยนะป้อมขอป้อม
Defeated.
เฮ้ยไบรท์ใจเย็นไบรท์ใจเย็นไบรท์ไบรท์ใจเย็น เอาอันติ ร่างทรงของเทพเจ้าไปกินซะ เอาขนาดนี้เลยเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ ก็ว่างั้นแหละ ฉันก็ว่าแล้วร่างทรงของเทพเจ้ามันเกิดแล้วไง เอาแพ้ทำไมอะป่าแบบนั้นก็ควรแพ้ ใจเย็นๆสิไฮยาเตะ ใจเย็นๆ
ระดมพล
ไปใจเย็นยังไงวะ ไฮยาเตะไม่ใจเย็นแล้วไฮยาเตะอยากจะจบเกม โอ้ยนี่ก็อยากจบเหมือนกันนั่นแหละแต่มันจบไม่ได้ วันหนึ่งสนิทเดินเข้าป่า
ตามข้ามาเลย
สนิทได้เจอบาบแดง
Ally has been defeated.
มันเป็นของที่สำคัญกับสนิท
Ultimate.
เอาเมื่อกี้ใครว่าอะไรนะ ว่าทีมเรากระจอกงั้นเหรอ
Ally
เออใช่ทีมเรามันกระจอกแต่ว่ากูมันไส้ย้อนขอใส่ย้อนก่อนนี่ขอย้อนขอย้อนนี่ตายให้หมดซะนี่อีลินเหรอ หนูรินค่ะ อีรินก็ตายไปซะหนูรินบ้าบออะไรฮะหนูไม่ใช่ตัวเล็กนะไฟหนูตัวใหญ่ขนาดนี้ก็กินหลอมๆไปสิ รู้จักหรือเปล่าซานิดหอกศักดิ์สิทธิ์อะ Do you know หอกศักดิ์สิทธิ์ ฮะ เอาคนภาคพิมพ์ด้วยเหรอพิมพ์ ฮะ เอาเมื่อกี้มัน5ไม่ใช่เหรอพิมพ์ผิดคนภาคพิมพ์ผิด
ช่วยดู
แต่แก้ไม่ทันแล้วล่ะพิมพ์ไปแล้ว
ฮายาเตะ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยความ
ไฮยเตะลำโกโกวา
Your tower has been destroyed.
ไฮยเตะขออีกที โอ้ยขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะครับเอา คนภาคทำยีได้ไงวะฮะโอ้ยขอโทษครับลากจอออกเพราะเนื่องจากว่ามีการบันทึกหน้าจอ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เอาแล้ว TikTok ละอะไรของมึงออกไปนั่นน่ะอ๋อลากออกไปครับลากออกไป
ศัตรูที่
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สนิทขอฟาร์มต่อ
ถอย
อ้างอ้างอ้างสานี่เดินเข้าป่า ตีคลิปเลยให้ตาย เพื่อนๆใจเย็นเย็นอย่าพึ่งบวกนะเพื่อนๆใจเย็นเย็นอย่าพึ่งบวกนะ สนิทยังไม่เกิดเลยสนิทไม่มีของไม่มีของบ้าบออะไรมึงดูของมึงทีสิ สนิทจะขออมลังสนิทจะขออมลัง อ้างอ้างอ้างสานิเดินเข้าฝูงตีน เกือบจะโดนลุมกระทืบ เอาล่าสุดเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะมั่วกันไปหมดแล้ว มีตั้งแต่ซานิดเดินเข้าป่าแล้วมีอะไรอีกมีเพลงอ่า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 ง เอาละครับอ่างอ่างอ่างล่าสุดจะชิบหายละ เฮ้เฮ้เฮ้
Team has destroyed
ยายา
An enemy has been defeated.
ยายา ยา ยายาก็ตายซะยา ยายังไม่ทันอะไรเลยซานิด ปลดใจเย็นครับทุกคนปลดใจเย็น
Your team has destroyed
ซานิดใจเย็นกับทุกคนแล้วนะครับทุกคนปลดใจเย็นๆกันไว้ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับซานิดใจเย็นแล้ว ใจเย็นๆนะครับ ใจร้อนนะครับใจเย็นๆ ซานิดใจเย็นอยู่ครับ โอเคครับใจเย็นๆ ยอนได้กินทุกอย่าง ตายหาให้หมดซะ
จะนำมาซึ่งชัยชนะ
นี่อีลินขอนะ ใจเย็นๆครับคุณลิน
ถอย
ดีมากที่พูดว่าคุณลินค่ะ ตัวหมายในสลิดอีสัตว์ ไอ้เมื่อกี้คำพูดอะไรไม่สุภาพขออภัยด้วยนะครับคนภาคเกิดความคือเคืองในใจ อีลินคุณลินหรือหนูลินอะไรก็ช่างเถอะ ขอบอกเลยตอแหลสัสๆเลยอะเอาคำพูดไม่สุภาพ บอกเลย ตอแหลยังไงก็ตอแหลวันยังค่ำ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้างอ้างอ้างสานี่เดินเข้าป่าเพื่อจะช่วยเพื่อนเพื่อนมึงจะช่วยเพื่อนหรือมึงจะเป็นตัวทวงเขาวะไม่แหละเอา นี่หอกศักดิ์สิทธิ์ทุบเข้าไปเลย หนูรินหนูรินอ้างอ้างอ้าง สานิดจ้าเข้าป่า เพื่อกระทืบศัตรูไอ้ไฮยาเตะใจเย็นๆ โกโกวา โกโกวาชูจาชามิคาดิวคุ
Has been defeated.
โกโกวากำลังจะลำ ได้แล้วไฮยาเตะ เอาโกโกวาให้มันกินใช่ไหม เปล่าดังกระจายฟุ้งฟิ้งฟุ้งกระจายเฟ้วเฟ้ว ใจเย็นๆทุกคน ลาลีลาลาลา แล้วต้องทำยังไง
ถ้าจะไม่ถอยกลับแกจะตก
ทำอย่างที่เห็นนั่นแหละ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ยาฮูยัยยา
Shut down.
ไบรท์เหรอไบรท์ขอสักทีไบรท์ก็ ฮะโดนล่างทรงเข้าไปเป็นยังไง
An enemy has been defeated.
โอ้ย หมาจิ้งจอกอะไรเนี่ยรุนแรงชิบหายฟาด ปล่อยพลังบอลกิกี่ใส่กูเกือบตาย
Enemy onslaught. Shut down.
ตายไปแล้วเราซ้ำอ่ะไม่รอดนี่แน่ย้อนปากหมาไปย้อนหา ปากหมาแล้วย้อนตายซะ ไม่หมานายก็ตาย บังอาจเรียกฉันหมานายลัมเบอร์ขอทุบทีหนึ่งได้ไหมครับคุณยอน สอนศักดิ์สิทธิ์จนนั่นแหละรำคาญตายไปซะ ไอ้ยอนยังไม่ทำอะไรให้เลยนะเว้ยลัมเบอร์ซอยกูซะเละขนาดนั้น ยังบังอาจมาเรียกกูว่า หิน หน่อยแน่
จงสังเกตศัตรูให้ดี
เอาว่าจะจบเกมแล้วครับแต่ว่าก็ทำไม่ได้ครับทุกคน เนื่องจากว่าทีมเรานั้น ตัว damage ตุยกันหมดทุกตัว เอาละครับ ฉากนี้ ฉันต้องทำยังไง ไอ้สนิทมาช่วยแล้วสนิทเดินเข้าป่าเอาเลิกเถอะคุณภาคเมื่อไหร่จะเลิกอ่ะ สนิทเดินเข้าป่า เอ้ย
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
สนิทเจอคลิปตัวหนึ่ง ไม่คลิปตัวหนึ่งแล้วนะกี่ตัวนะฮะ หลายตัวอยู่นะ
ไม่มีใคร
An enemy has been defeated.
นั่นแหละหลายตัวอยู่
An ally has been defeated.
ถูกต้อง ตอนนี้อยากจะถามว่ามาหลอดจะไปไหน ทุบมาหลอดให้ตายไปเลยเอาโดนโกโกวาลำก็ตายห่าสนิทจะทำอะไรไม่ได้
An ally has been defeated.
นอกจากเคลียร์คลิปโอ้ยย้อนใจเย็นสอนพระเจ้าไปแดกนี่รู้จักเปล่า
จะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยป่าความตาย
แล้วก็สายฝนแห่ง หมอกเหมย เอ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะสายฝนเหรอ ถูกเจ็บอยู่นะโดนสายฝนเนี่ย สนิทจะทำอะไรนะฮะ
จง สังเกตศัตรูให้ดี
Your tower has been destroyed.
สนิททำอะไรไม่ได้เลย เอาสนิทจะเข้าแล้วนะใจเย็นๆนะเอาเดินออกมาจากปุ่มได้ไงขอโทษ เฮ้ย แหมหนูลิน
แยกส่วนไปซะ
สนิทเห็นแล้วนะแต่หนูลินไม่เห็นสนิทใช่ไหม หนูลินไม่สนใจค่ะหนูลินขอไปก่อนหนูลินกลัวค่ะ อีลินเดี๋ยวมึงได้ตายแน่ หมาจิ้งจอกบ้าเรียกอีลินเดี๋ยวจะเก็บหมาจิ้งจอกกันเลย ฉันไม่ใช่หมาจิ้งจอกอีลิน
ตามข้ามาเลย
โอ้ยมีหน้า เรียกมันหน่อยสิ
An enemy has been defeated.
อีลินมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอีลิน หมาจิ้งจอกมาเรียกอีลินเหรอพี่มาหลอดจัดการมันหน่อย คุณลินครับใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็นครับใจเย็นซานิสฟาร์มก่อนอ้าวลำจ้วงจิ้มแตงก็ตายเอาอย่างนี้ก็สวยครับเอาสวยสวยดิครับสวยงานนี้ก็สวยเอาสวย เอาสวย สวยเลยครับสวยจบได้งานนี้สวยงาม อีลินตายซะ รู้จักเปล่ามีหน้าขอฟาร์มหน่อยนะขอใส่สักทีหนึ่งอีลินตายหาเลย อ้าวว้ายคน ภาคพิมพ์ว่าอะไรนะวายอ้าวไฟเราก็บอกว่าวายเอาละหวานเจี๊ยบเอาละครับก็ตายห่ากันทั้งทีมอย่างนั้น ก็ชนะหลอมหลอมแหลมแหลมสนิทมึงเข้าป่าแล้วมึงตายยังตายห่าแล้ว เอาละครับ <laughs> ชนะจนได้แล้วใครจะได้ MVP เนี่ย งานนี้ก็ไม่แน่นอนนะว่าใครจะได้แน่นอนว่าต้องเป็น
พริ้วไหว
ต้องเป็น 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 เป็นใครก็ช่างมันเถอะนะ สนิทถือหอกศักดิ์สิทธิ์เอียฮาโกโกวาได้กินไว้ดาวกระจายฟุ้งฟ้าแฟง